ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยแซนด์วิชสเปรย์ตราเพียวฟู้ดอร่อยไม่ซ้ำใคร ผงกะหรี่วอ ตราปืนไขว้
กลับมาพบกับ Chef Talent on TV กันต่อนะครับ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของ Health and Cuisine Chef Talent ซีซั่นแรก สาวพลอยนัทนิชาบุญเลิศกันต่อ ช่วงนี้เธอจะมาแชร์ความรู้สึกของการรับบทบาท brand ambassador ให้กับนิตยสาร Health and Cuisine ว่าเธอได้ประสบการณ์สนุกๆ เพิ่มเข้ามาในชีวิตใหม่ๆ อะไรบ้าง ไปพบกับ Health and Cuisine Chef Talent ซีซั่นแรกกันต่อได้เลยครับ
ก็หลังจากได้ที่1นะคะพลอยก็ได้เป็นเหมือนกับ brand ambassador ของ Health and Cuisine แล้วก็หน้าที่หลักๆก็มีเขียนคอลัมน์ ใน Health and Cuisine ก็จะมีคอลัมน์ Chef Talent Recipe ที่จะต้องเขียนทุกเดือนก็จะเป็นเมนูที่พลอยคิดเอง แล้วก็มีถ่ายรายการอาหาร มีถ่ายรายการกับพี่พล ไปถ่ายเหมือนเป็น คอลัมน์ข้างนอกกับนิตยสารอื่นก็มีบ้าง เขียนคอลัมน์ครั้งแรกจำได้ว่าพี่เอ๋บกแก้ให้ตึมเลย คือพลอยไม่ได้แบบคือเขียนเป็นคนที่เขียนแล้วแบบไม่ได้ใจความเขียนวนไปวนมา แต่ก็คือเขาก็พยายามสอนเราพยายามแนะนำให้เราแก้ตรงนู้นตรงนี้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไหมนะ
พอได้พลอยมานะครับสำหรับคนที่จะต้องทำงานด้วยกันแอบบอกว่าหนักใจ เล็กน้อย หนักใจตรงไหนไม่ได้ไม่เชื่อมั่นในความสามารถของพลอย แต่พลอยจะมีคำถามหลาย ๆคำถามที่ด้วยบุคลิกของพลอยเวลาเขาถามเนี่ยเรายังไม่สนิทคุ้นเคยกับเขาเราจะงงเอ๊ะเด็กคนนี้เขาถามเพื่อต้องการอะไรเขาต้องการคำตอบจริง ๆ หรือว่าเขาถามแบบกวนเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สไตล์ของพลอยก็คือการที่เขาไปดู แล้วเขาก็ได้inspiration อาจจะเป็นจากเชฟบางคน หนังสือ การจ่ายตลาด บะหมี่รถเข็นข้างทางอะไรอย่างเงี้ยที่พอเขาไปดูแล้วเขารู้สึกว่า มันเกิดไอเดียบางอย่าง มันเกิดความสนุกขึ้นมา เขาก็จะหยิบยกอาหารเหล่านั้นมาปรุงในรูปแบบของเขา
น้องพลอยคนนี้เขาเป็นคนที่น่ารักมีสัมมาคารวะมาก มากๆเลย คืออ่อนน้อมทุกอย่างในการพูดจาในการคุยอะไรอย่างเงี้ยให้เกียรติ น้องเขามีไอเดียดีมากในเรื่องของ งานต่างๆ ที่เวลาน้องเขาคิด เป็นไอเดียที่แบบเออแปลกดี เป็นคนมีไอเดีย ทั้งๆที่เขาจะชอบบอกอ้นเสมอว่า เขาไม่รู้อะไรเยอะ เขาไม่ได้เรียนอาหารโดยตรงอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขามีอะไรอยู่เยอะมาก
ก็รายการแรกที่ถ่ายนะคะ เป็นรายการขับสุขภาพที่พิธีกรเป็นพี่ยุ้ยกับป้ายุง ก็ตอนนั้น จำได้เลยว่าแบบจะจับจะพูดอะไรเงี้ยมันก็แบบติดติดขัดขัดไปหมดคือแบบสคริปต์ที่ท่องไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นแบบตามที่เราตั้งใจคือเหมือนหัวมันว่างไปหมดเลยตื่นเต้นอะไรเงี้ย
ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นนะคะ
บอกว่าวันนี้เนี่ยเขาตื่นเต้นกว่าอีกนะ
เขามาเจอใคร
เจอยุ้ยไง
ซีซั่นที่2ใช่ไหมคะพลอยก็ได้มีโอกาสเป็นกรรมการ ของตอนที่แข่งรอบ Live Audition คือเพิ่งเข้าใจกรรมการว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะตัดสิน คนที่แบบ มีประสิทธิภาพมีความสามารถเยอะแยะให้แบบให้เข้ามาเหลือแค่5คนคือตัวพลอยเองก็ต้องดูตั้งแต่แบบความสะอาดดูตั้งแต่เรื่องการเตรียมของว่าเขาเตรียมของมาจากบ้านเป็นยังไงความสะอาดเป็นยังไงถุงมือคือถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆสำหรับคนที่เข้าแข่งขันแต่สำหรับคนที่มองเข้าไปเนี่ยคือความสะอาดมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญส่วนเรื่องรสชาติตอนที่ชิมนี่คือก็คือต้องชิมทั้งหมดเลยคือในใจต้องรู้สึกเลยว่าคือต้องเป็นกลางแล้วก็คนที่หนึ่งคือต้องรู้สึกว่าคนที่หนึ่งที่เราชิมกับคนสุดท้ายที่เราชิมอ่ะคือเราต้องทำความรู้สึกข้างในของเราให้เหมือนเดิมคือไม่ใช่ว่าแบบไม่ไหวแล้วแบบผ่านไป10จานคือแบบเฮ้ยฉันอิ่มแล้วคือแบบคือเราไม่ใช่แค่แบบมากินข้าวเราไม่ใช่ว่ามาชิมนู่นชิมนี่แต่คือเราเหมือนกับว่าเป็นคนที่จะตัดสินชีวิตของคนคนหนึ่งให้แบบไปต่อหรือว่าให้หยุดแค่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยแบบพยายามที่จะ enjoy กับทุกๆจานที่พี่ๆน้องๆที่มาแข่งเนี่ยเอามา present กับเรา
ปีแรกเนี่ยเราจะไปดูงานกันที่ลอนดอนนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะโดยการสนับสนุนของโรงแรมแลนด์มาร์คก็ได้ไปดูงานที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะแล้วก็เราได้พักที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ซึ่งเป็นกลุ่มเครือโรงแรมเดียวกันนะคะน้องพลอยเนี่ยที่ได้ไป ก็ได้ดูงานแบบ เต็มที่มากๆเลยอะค่ะเพราะว่า เชฟที่นั่นก็ใจดีแล้วก็ PR ก็จัดเต็มให้น้องได้ดูทุกห้องว่าแต่ละห้องมีการจัดการยังไงแล้วก็มีการทำงานกันยังไงได้ทดลองลงไปช่วยเชฟจริงๆยิ่งได้ทดลองทำเองได้ทำแล้วก็เสิร์ฟออกไปจริงๆเนี่ยก็เรียกว่า ทั้งเหนื่อยแล้วก็ทั้งแบบ happy ไปเลยอะค่ะตอนนั้นค่ะ
เขาให้พลอยเนี่ยเข้าไปในครัวของโรงแรมเลยซึ่งคือมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนคนหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในครัวที่ต่างประเทศ ก็คือเหมือนกับว่าเขาแบบแบ่งเป็นตารางให้พลอยเลยนะว่าแบบเช้านี้ให้ไปอยู่ครัวนี้กลางวันไปอยู่ครัวนี้เย็นให้อยู่ครัวนี้แล้วก็แบบตอนคืนให้ไปอยู่อีกครัวหนึ่งคือแบบเหมือนพลอยได้เรียนแบบแต่ละวิชาแบบภาษาไทยเลขคณิตคือแบบคือวันหนึ่งได้เรียนทุกอย่างอะ วันสุดท้ายนี่หนักสุดเพราะว่ามีเชฟมาบอกว่าให้ทำอาหารให้เชฟทานแล้วก็แบบเราก็คิดหนักแล้วดิคือมันไม่ใช่แค่หน้าตาของเราแต่มันคือหน้าตาของคนข้างๆที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยทุกครัวทุกประเทศเนี่ยคือเขาก็จะมีการทำงานที่แบบที่เป็นแบบแผนของเขาเองที่แตกต่างก็แค่เป็นภาษาที่ใช้สนทนามากกว่า แต่คือแบบในครัวที่อังกฤษเนี่ยคือเขามีทั้งแบบมีคนเยอรมันคนฝรั่งเศสคนอะไรอยู่รวมกันในครัวเดียวแต่คือทุกคนก็คือใช้ภาษาอังกฤษเขาไม่ใช่แค่แบบเอาเฉพาะคนอังกฤษมาทำแต่คือ เขาเหมือนให้ความคิดเห็นของแต่ละเชื้อชาติมารวมกันเป็นออกมาเป็นอาหารจานหนึ่ง ถ้าให้พูดถึงโครงการ Chef Talent นะคะพลอยก็ คือต้องบอกว่ารักมากคือ มันไม่เหมือนการแข่งขันที่อื่นจริงๆ ที่แบบไปแข่ง ดูคะแนนรับเหรียญแล้วก็กลับบ้านคืออันนี้มัน คือเราได้เพื่อน คือได้เปิดโลกเหมือนเปิดโลกตัวเองนอกจากการทำอาหารในครัวคือแบบได้เขียนคอลัมน์ได้ถ่าย รายการคือเป็นเหมือนกับการฝึกบุคลิกภาพตัวเองไปด้วยอ่ะไม่ใช่แค่แบบอยู่ในครัวนั่งหั่นผักหั่นปลาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้เจอพี่ๆทีมงานที่แบบคือทุกคน คือยินดีที่จะช่วยเหลือยินดีที่จะให้ความคิดเห็น ก็อยากจะให้มีต่อไปเรื่อยๆให้แบบให้เด็กใหม่ๆได้เข้ามายืนอยู่ในจุดที่พลอยเคยยืนแล้วก็ที่พี่อ้นและน้องรุ่น3ที่กำลังจะมายืนด้วย
เราได้เรียนรู้เส้นทางความสำเร็จของน้องพลอยกันไปแล้วนะครับ กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ แต่ชีวิตก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่ได้ตำแหน่ง Chef Talent ซีซั่น1 The Winner มานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งก่อนครับ ช่วงหน้ากลับมาผมจะพาไปชมบรรยากาศการโรดโชว์ครั้งที่ 2 ของ Chef Talent ประจำซีซั่นนี้นะฮะ 2013 ว่าเขาไปโรดโชว์กันที่ไหน และได้ข่าวว่ามีดาราหนุ่มรูปหล่อมาทำเมนูเด็ดกลางงาน จะเป็นใครและทำเมนูอะไร กระซิบไว้ตรงนี้เลยว่าสาวๆ ห้ามพลาดนะจ๊ะ สักครู่เดี๋ยวกลับมากับ Chef Talent on TV